เสน สินรินทร์สเตชัน รักของแม่หนักแน่นกว่าหินผาและอ่อนนุ่มเกินกว่าผืนผ้าไหม อบอุ่นอ่อนโยนกว่าสิ่งใดลูกทำดีด้วยใจประกาศรัก สวัสดีทุกท่านนะครับก็เป็นคำขวัญเนื่องในวันแม่แห่งชาตินะครับปี 2566 ก็ถือว่าใกล้ที่จะ มาถึงแล้วนะครับก็วันสองวันนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าใกล้วันแม่แห่งชาตินะฮะวันนี้ ก็ขออนุญาตนำภาพแห่งความประทับใจก็ถือว่าเป็น
เก่าเหลือยามเพิ่นพาเคลื่อนใหญ่เฮาไปขึ้นขี่คม คือจังมวนกาดอจากตัวบาตัวผัวล้างเตือจะผู้หันระวังทางมันคง เหลือง
ภาพแห่งความทรงจำนะที่ทางป้าอ่อนนะได้ป้อนอาหารให้กับทางย่าพาตอนนั้นน่าจะเป็นเค้กนะหลายคนก็เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วเนี่ย อด น้ำตาไหลไม่ได้นะครับถือว่าเป็นภาพแห่งความทรงจำ3 ปีกว่าที่ผ่านมาที่เราได้รู้จักย่าพาผ่านทางสื่อนะท่านก็เป็นคนเรียบง่ายอ่อนน้อมถ่อมตนยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ ย่าก็จะเป็นคนขยันนะเราจะเห็นว่าเวลาย่านั่งทานข้าวเนี่ย หรือนั่งทำอะไรแล้วแต่นะครับหลายคนก็จะสังเกตเห็นว่าย่าเนี่ยจะนั่งพับเพียบนะอย่างเช่นทุกวันพระท่านก็ไป ถือศีลแล้วก็ไปนอนที่วัดด้วยนะหลายคนก็ได้ติดตามย่ามาเป็นเวลา3 ปีก็ต่างรู้ถึงความน่ารักของย่านะท่านก็เป็นคนอารมณ์ดีแม้จะมีเรื่องดีใจหรือทุกข์ใจนะครับย่าก็จะมีรอยยิ้มแล้วก็ให้กำลังใจลูกหลานเสมอนะ ก็เรื่องราวต่างๆนะครับที่ผ่านเข้ามานะวันนี้นะครับก็มีเรื่องที่พาดพิงนะโดยทางพระอ่อนก็ได้มีการพูดนะครับแล้วก็หลังจากนั้น มีทางป้าแตนนะก็ได้บอกมาพูดแทนป้าอ่อนนะครับหลังจากที่มีคนก็เรียกว่ามีคนที่จะ เอาเรื่องราวนะเป็นช่วงเวลาก็เป็นช่วงเวลาที่ ในอดีตนะครับในช่วงของการที่คุณย่านะจะลากลับในช่วงนั้นนะก็จะเป็นช่วงน่าจะเป็นหลังจากที่เสร็จงานขาวดำเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆนะวันนี้ทางป้าแตนก็ได้ออกมาพูดเราจะเห็นว่าพูดนะครับอย่างชัดนะ ซึ่งหลายท่านบอกว่าคนจริงเนี่ยพูดจริงก็เรื่องไม่จริงเนี่ยป้าไม่พูดแล้วก็ติดตามมาตั้งแต่น้องหายไปนะจากวันนี้ก็สู้ๆนะครับก็ เห็นย่าพาแล้วเนี่ยก็ เราก็เชื่อมั่นนะว่า ทางป้าเนี่ยได้พูด 100% นะพูดจริง 100% ยิ่งฟังป้าพูดแล้วก็ยิ่งสงสารย่ามันก็น่ากลัวมากนะเมื่อมีครอบครัวเราที่คิดว่าเป็น safe zone ของเราแต่ความจริงไม่ใช่ safe zone นะ สำหรับป้าและลูกๆก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็แสดง จุดนี้นะครับเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดต่างๆนะทุกเรื่องราวเนี่ยเราจะเห็นว่าคล้ายๆกับ ซีรีส์ต่างๆนะครับยิ่งตอนจบแล้วเนี่ย เป็นอย่างไรนะวันนี้นะครับรายละเอียดต่างๆทางป้าแตนได้พูด2ประเด็นประเด็นแรกนะครับเรื่องของการที่ย่านะที่จะไป ลากลับนะในช่วงหลังจากที่เสร็จงานแล้วนะครับแล้วก็ ช่วงที่2ก็จะเป็นเรื่องของพยานนะรายละเอียดตรงนี้ครับ
นะคะ ถ้าซัดป้าออนนะคะป้าออนก็คงไม่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ คงจะไม่ชัดเจนนะคะเท่ากับป้านะคะเพราะป้าอยู่ในเหตุการณ์ นะเอาสองเหตุการณ์ก่อนแล้วกันเพราะว่าไม่ได้ฟังเยอะ ถ้าฟังเยอะก็คงหูเป็นไข้นะคะ หูเป็นไข้ ก็เลยไม่อยากจะฟังเยอะ เอาเล็กๆแล้วกันนะคะ บอกว่า ป้าออนเนี่ยหาทัวร์ไปลงย่านะหาทัวร์ไปลงย่าตัวเองนะเวลาวันคงจะพูดถึงวันที่ วันเผานะคะคงพูดถึงวันเผาใช่ไหมล่ะแล้วเผาเสร็จแล้วนะคะย่า กับเป็นญาติก็คงจะไปลานะก็ตามธรรมเนียมตามมารยาทนะคะกับเป็นญาติกันแบบ อย่างนั้นก็คือเป็น ญาติทางฝั่งป้าเพราะว่าเป็นย่าป้านะเป็นแม่ลุงใช่ไหมล่ะก็คงไปลานะไปลาด้วยตามมารยาทนั่นแหละนะกลับไปเด้อในดองอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมล่ะ นะแล้วก็บอกว่าตะหมอบตอบคานเข้าไปนะ พูดในฐานะคนอยู่เหตุการณ์แล้วกันนะคะ จะเชื่อไม่เชื่อนะไม่เป็นไรนะเพราะว่าป้าอยู่ในเหตุการณ์นะคะอยู่ในเหตุการณ์ และเป็นคนที่นำพาย่าเนี่ยไปลาพ่อกับแม่และญาติๆนะคะ จริงๆวันนั้นเนี่ยน่าจะเคยพูด ในคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งแต่อันนี้สงสารป้าออนหน่อยเพราะว่าก็คือ เห็นคำพูดเขานะที่ตอบป้าออนแล้วรู้สึกโอ้รับไม่ค่อยได้ คือการที่ผู้หลักผู้ใหญ่ถึงแม้จะเป็นดองกันถึงแม้จะฐานะแบบ เข้ากันได้ไม่ต้องตะหมอบตอบคานเข้าไปไม่ต้องอะไรเข้าไปก็คือไม่ถึงกับคานเข้าไปนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าคานคืบคานเข้าไปเหมือนแบบว่า ไหว้เจ้าไหว้นายนะคะก็นั่งไปกระเถิบกระเถิบไปนี่แหละแต่ก็ก้มหน่อยนึงด้วยตามมารยาทนะคะด้วยความที่ย่าเนี่ยเขามีมารยาทนะคะมีความนอบน้อม เพราะเป็นญาติกันและก็ด้วยความที่รู้สึกว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยกำลังอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจนะคะ ก็เข้าไปแบบสุภาพเรียบร้อยนะคะแต่ตอนที่เข้าไปเนี่ย สิ่งที่แกได้ฟังสิ่งที่แกได้ยิน นะที่แกพยายามเรียกว่านายดองกลับมาเด้อดองเอ้ยกลับมาเด้อเนี่ยแต่ไม่มีใครหันมามองแกเนี่ยณเวลานั้นเนี่ยที่เขาไม่หันมามองแกเพราะว่าอะไร เพราะว่ากำลังด่าลูกชายแกอยู่ไง กำลังว่าลูกชายแกอยู่ไง ชัดเจนเลย แกก็นั่งฟังอันนั้นน่ะไอ้ พวกคุณทั้งหลายที่คุณมารยาทกันดีเนี่ยที่คุณแบบมารยาทดีกันเนี่ยนะ คุณเห็นไหมว่าคุณพูดให้ลูกชายเขาอยู่อะแล้วแม่เขานั่งหัวโดอยู่ เขามาลากลับบ้านแต่สิ่งที่เขาได้รับฟังก็คือ ไอ้คำพูดจา ทั้งหงุดหงิดทั้งโมโห ทั้งแสดงท่าทางแบบว่า ไม่มีมารยาทเลยนะ ต่อหน้าต่อตาเขาว่าให้ลูกเขาทั้งที่แม่เขาก็นั่งอยู่และแม่เขามาไกลด้วยเขามาร่วมงานด้วยความ อยากแสดงความเสียใจ หลายๆอย่างมันเป็นมารยาทของเขาตรงนั้นแต่สิ่งที่เขาได้ยินได้รับก็คือคุณด่าลูกเขาอยู่คุณว่าให้ลูกเขาอยู่ ต้องไปขอเข้ามาแทนนะต้องไปขอขมาใครแทนลูกเขาอะไรไปอย่างนู้นอย่างเงี้ยซึ่งความจริงมันไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่พวกคุณน่ะหูหนวกตาบอดเข้าใจผิดกันไปเอง แล้วก็ไม่ยอมฟังใครทั้งนั้นเลย แล้วป้าก็เป็นคนที่สะกิดบอกอ่ะเนี่ยย่าค่อยเนี่ยมาลาเนี่ยจะกลับบ้าน ถึงได้หันกันมามองหันมามองแล้วก็ จ้าจ้า มีแต่แม่ป้าที่บอกว่าจ้าจ้า แต่ นะไอ้คนเจ้าของงานเนี่ยมันนั่งชันหัวเข่าอยู่บนเก้าอี้ มือเท้าหัวเข่าอยู่โน่นหน้ามันแหงนขึ้นบนฟ้าโน่นมันไม่ได้สนใจแขกเลยที่มาลากลับเลย แล้วคิดเอา ว่าภาพพวกนี้เนี่ย คนที่เห็นเขาจะรู้สึกยังไงเจ้าภาพ คือคนมาร่วมงานแล้วเขามาลากลับแต่เจ้าภาพเนี่ย เชิดอยู่บนฟ้าโน่นเชิดทำขี้เป็ดอะไร แล้วยังจะมาพูดลอยหน้าลอยตาอีก นะย่าเข้าไปเนี่ยเขามีมารยาทเขานอบน้อมเข้าไปมันถูกมันต้องแล้วส่วนข้าวปลาอาหารเนี่ยนะเขามานั่งตั้งนาน แต่ป้านี่มองพอดีมองไปเห็นพอดีก็เลยบอกเอ้า นะย่า ยังไม่ทานข้าวกันเหรอนะ เขาบอกว่ายังไม่ทานคงจะแขกเยอะคงจะยุ่งเดี๋ยวนั่งรอตรงนี้แกก็บอกแบบนี้ป้าก็เลยบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าเอามาให้เอง ก็ป้านี่แหละเป็นคนเอาอาหารไปให้ เขาเข้าใจว่าเจ้าของงานเนี่ยมันยุ่ง ไอตอนมาเนี่ยเข้าใจว่าเจ้าของงานมันยุ่ง แต่ไอตอนกลับเนี่ยเข้าใจว่าเจ้าของงานเป็นอะไรคะ เป็นอะไร แขกลากลับบ้าน คอคุณเชิดอยู่บนโน้นน่ะเพื่ออะไรแสดงอากัปกิริยาน่ารังเกียจ ขนาดนะขนาดค่อยนี่เป็น ญาติเนี่ยค่อยยังรับไม่ได้เลย กับภาพที่เห็น แล้วอะไรอีกนะปิดท้ายอีกอันนึง สั้นๆนะเขาบอกว่าอะไร เขาก็ตอบป้าออนนั่นแหละนะคะ ว่าในสวนยางเนี่ย เราอ่ะไม่ไปขอให้เขาเป็นพยานพเยินอะไร ทำไมเราไม่ไปขอเขาก็จะไปขอทำไม เพราะว่าคุณก็ต้องหาพยานอยู่แล้วมันเป็นพยานซึ่งกันและกันอยู่แล้วโดยอัตโนมัติ จะไปขอทำไมล่ะ ใช่ไหมคุณเห็นเราเราเห็นคุณ อ้าวถ้าอยู่ในสวนแล้วคุณไม่เห็นฉันแล้วเนี่ยแสดงว่าคุณโกหกแล้วสิ สรุปแล้วคุณพูดว่าเห็นเราหรือเปล่า เราอยู่ในสวนกันหรือเปล่า เราหยอดน้ำกรดกันหรือเปล่า เราช่วยกันไปส่งพระหรือเปล่า มีใครอยู่ตรงนั้นบ้าง สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องพูดอยู่แล้วเพราะว่า มันเป็นพยานซึ่งกันและกันอยู่แล้วแล้วคุณจะมาคิดอะไรต้องไปขออะไร เราก็มีสมองมีหัวของเรา <laughs> คือ เราไม่ต้องพูดอะไรให้มันยุ่งยากเลยนะ คือภาพมันเห็นชัดเจนอยู่แล้ว แล้วคุณอยากให้เราไปขออะไรล่ะ แมนบอ แค่พูดแค่นี้ก็เข้าใจแล้วต้องมาไปพูดเยาะเย้ยเขาทำไม ในสวนยางเนี่ยมันคือพยานซึ่งกันและกันอยู่แล้ว ก็ลองคุณไม่พูดดูสิใครจะเป็นพยานให้คุณอ่ะ แมนบอ มันก็จบตรงนั้นแหละ แล้วคุณเอาสมองอะไรไปคิดอะไรยังไงต้องให้เราไปขออย่างงู้นอย่างนี้ ก็คนในครอบครัว ก็ถึงบอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นพยานให้เรา เพราะคนในครอบครัวมันเป็นอย่างนี้ไง มันเป็นอย่างนี้ มันไม่ได้ ตั้งอยู่บนความเป็นจริงไง มันตั้งอยู่แค่คำว่าการเอาตัวรอด ทำยังไงกูถึงจะรอด แต่จริงไม่จริงกูไม่รู้ แต่ทำยังไงกูถึงจะรอด ครอบครัวนี้คิดแค่อย่างเงี้ย สมองก็เลยไม่ไปคิดเรื่องอื่นที่มันถูกมันต้องที่มันความเป็นจริงที่มันอะไรที่มันจะออกมา หยุดว่าคนอื่นคนโน้นคนนี้เขาเสือมันน่าละอายมันน่าอายเวลาพูดอะไรออกมาเนี่ย อันนี้ บอกให้แทนป้าออนนะเพราะว่าป้าออนไม่อยู่ในเหตุการณ์แต่ป้าอยู่ในเหตุการณ์ แล้วก็ไม่มีทัวร์ไปลงย่าพาย่า ไม่มี เพราะแกเป็นคนสุภาพ มีมารยาท รู้จักไปมาลาไหว้ แต่มีแต่เจ้าภาพบางคนเนี่ย ไม่รู้จักมารยาท ไม่รู้จักให้เกียรติแขกที่มาร่วมงาน คนแล้วคนเล่า เข้าใจไหม แค่สองอย่างนี่แหละ ไม่อยากจะพูดเยอะ รีบไปธุระต่อนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ผลิตภัณฑ์ TP Skin นะคะ พิมพ์ @TPSkinOfficial ค่ะ เบอร์โทร 0927947526 0985655266 0632425644 นะคะ เดี๋ยววันแม่หาของพิเศษให้กับย่าก่อน
เสน สินรินทร์สเตชัน